พี่น้องครับ ผมอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาเห็นโลกเพิ่นคือยิ้มจังซี่ อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้รองเท้าอีหยังครับนี่ 450 นี่เห็น 450
รองเท้าเปลือกทุเรียน
โอ้ นี่บ่ครับ นี่เปลือกแนวนี้บ่
นี่เปลือกทุเรียนนี่ครับ นี่ครับ
โอ้ ครับครับ
เอามาตีเส้นใยครับ
นี่แบบนี้บ่ครับ จากเปลือกนั่นนี่มาเป็นแนวนี้
แม่นครับ มาผสมยางปั๊บ
บาดนี้ก็ว่าปึ๊บเป็นรองเท้าเลย
แม่นครับ
เป็นรองเท้างามแบบนี้เลยบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ บาด
โอ้
มาใส่ผ้าแซวศรีสะเกษเฮา
โอ้ย เคยเห็นแต่เสื้อแซว บาดนี้มาเห็นรองเท้าแซวเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ รองเท้าแซว
รองเท้าแซวแม่นครับ
นี่ แซวครับ แซวครับพี่น้อง เคยเห็นแต่เสื้อแซวนะครับพี่น้องครับ ขายคู่ละ 450 บ่ครับ
แม่นครับ รองเท้าแซว
พูดลูกค้ามาแล้ว เอาขายของก่อน เจ้าขายของก่อน ขายของก่อน <laughs> พูดลูกค้าเพิ่นมาแล้ว อันนี้เป็นของสุภาพสตรีบ่ครับ
แม่น บัดนี้นี่ปักเพชรเยี่ยมยบยบ
เดี๋ยวเด้อครับ
เทิงนี่มัน
เทิงๆ นี่ 250 บ่ครับ
เทิงๆ นี่มัน 600 ครับ
โอ้ แต่ว่านี่เห็นเขียนนี่คือข้างล่างนี่บ่ครับ
พวกข้างล่างนี่
โอ้ ข้างล่างนี่ 250
อันเนี้ย
เทิงๆ นี่มันแซวหลาย
600 แซวหลาย งาม พื้นมันก็เบา
ครับ
พื้นมันก็เบา
โอ้ ครับครับ เบิ่งน้ำหนักมันดูเป็นจังได โอ้ เบาดีเนาะ
แม่นครับ ครับ
อันฐานการผลิตนี่อยู่หม่องใดก่อครับนี่อยู่ไส
บ้านคูสา
บ้านคูสาใหญ่
ตำบลไผ่
ตำบลไผ่
ราษีไศล
อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษเฮา
แม่นครับ
โอ้ พี่น้องครับ
ศรีสะเกษ
บ่แม่นสิเจ้าแรกเลยบ่ครับนี่รองเท้าทุเรียนนี่แม่นบ่
แม่นครับ ในประเทศไทย
เจ้าแรกของประเทศไทยที่ทำรองเท้าจากเปลือกทุเรียนเนาะ ครับ เอาตามสบายเลยนะครับเด้อคุณลูกค้า
ครับ
<coughs> เอา บาดนี้ข้อมูลคันสิไปเยี่ยมโรงงานนี่ไปเยี่ยมได้อยู่ไสครับ คันสิไปเยี่ยมโรงงาน ไปบ้านคูสาเลยบ่
วิสาหกิจเศรษฐกิจแนวคิดใหม่ในอาเซียน
บ้านคูสาใหญ่ ตำบลไผ่ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ พี่น้องครับ รองเท้าผลิตจากเปลือกทุเรียนเด้อครับพี่น้องเอ้ยนี่ สุดยอดครับ 250 นะครับหม่องนี้ หม่องเทิงๆ นี่ 600 เพิ่นว่านะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ชื่อกลุ่มเพิ่น อ่ะ เอาล่ะครับพี่น้องครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ สวัสดีครับ